สวัสดีครับผม ผมหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คดวง อัปเดตข้อมูลข่าวสาร การพยากรณ์ดวงทั้ง สิบสอง ราศี ว่าราศีไหนดวงดี ราศีไหนดวงเด่น ราศีไหนต้องเตือนกันบ้างนะครับ แบบเจาะลึกเน้นๆกันไปเลยครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาทำนายดวงเฉพาะเจาะจง ของคนที่เกิดราศีหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะจะรับฟังคำพยากรณ์ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากคลิปนี้ และที่ช่องหมอบอยเคลียร์ชัดนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีแต่เรื่องวุ่นวะวุ่นวายนะฮะ ยุ่งเหยิงแถมอารมณ์ในช่วงนี้นะใจลอยได้อีกต่างหากนะครับ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหงุดหงิดง่าย บางครั้งก็ใช้แต่อารมณ์นะฮะ ไม่มีเหตุผลเป็นคนคาดเดาใจลำบาก เบื่อเบื่อขี้เกียจครับ และก็มีแต่เรื่องภายในให้กังวลใจหลายๆเรื่องนะครับ ระวังนะฮะ คุณจะมีปากเสียงกับคนภายในครอบครัวครับ ดวงเดือนนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม เช่นทำรั้วบ้าน ทาสีใหม่ จัดห้องนอน พื้นทรุด หลังคารั่ว ท่อประปาแตก รถเสีย เป็นต้นครับ ส่วนเรื่องการงานนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ชาวราศีกุมเป็นจังหวัดที่งานพอจะมีเข้ามาบ้างนะครับ แต่อย่าเลือกงานนะฮะ หรืออาจจะต้องได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไม่ถนัดไปก่อนนะครับ เป็นงานจ๊อบๆครับ หรือยังมีความไม่แน่นอนคาดเดาลำบาก เพราะว่าดวงดาวที่เป็นตัวแทนดาวการงานขณะนี้นะฮะ โคจรวิกลจริตครับ เดินผิดปกติ สับทางโหรนะครับ เรียกว่าดวงดาวนั้นเดินมนนะครับ เป็นเสมือนครับ มันคนทนอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ด้วยจังหวะดาวยังไม่เกื้อกูลหนุนดวงสักเท่าไหร่ คนราศีกุมช่วงนี้นะฮะ ใครก็ตามแต่นะครับ ที่จะลงทุนก็ควรที่จะเลี่ยงไปก่อนครับ เพราะเดือนนี้นะครับ ยังอาจจะทำให้คุณนะฮะ เกิดข้อผิดพลาดได้อย่างง่ายๆครับ การเงินครับของคนราศีกุมนะครับ เริ่มต้นเดือนถึงกลางๆเดือนพฤศจิกายน เป็นจังหวะที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินไหลมาเทมาครับ ราบรื่นดวงจะมีโชคแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน จะเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ลงตัวนะครับ แต่ขอเตือนเลยนะฮะ และทำเครื่องหมายดอกจันตัวตัวเอาไว้เลย พอเข้าหลังวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปแล้วฮะ ระวังครับ ดวงมีโอกาสเสียเงิน มีรายจ่ายเยอะแบบไม่คาดฝันเฉกเช่นเดียวกันครับ เป็นเพราะจังหวะดาวยังไม่เอื้อนะฮะ ประกอบกับนะครับ ไม่วางแผนการเงินเตรียมรับมือเอาไว้นะครับ รู้อย่างนี้แล้วนะครับ รีบบริหารจัดการตอนนี้เลยครับผม เรามาฟังครับดวงความรักของคนราศีกุมกันบ้างนะครับ ขยับเข้ามาฟังใกล้ๆเลยนะฮะ ช่วงนี้ครับในดวงเรื่องความรักจะมีเกณฑ์วุ่นๆนะฮะและอาจจะไปเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารข้อยกลง ข้อยกเลิกสัญญาอะไรบางอย่างนะครับ จะส่งผลถึงในเรื่องทั้งความรักหุ้นส่วนและคนใกล้ชิดครับ ดวงเดือนนี้เป็นความรักที่พลัดพรากนะและห่างไกลกันนะครับ คนโสดครับดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะพบรักจากต่างแดนต่างชาติต่างภาษาครับคนเป็นม่ายนะครับหรือคนที่มีความแตกต่างจากเชื้อชาติผิวพรรณการศึกษาและด้านศาสนานะครับผม จะพบรักจากสื่อออนไลน์ครับหลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับผม มงคลเสริมดวงชะตาของคนราศีกุมครับ นะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับของหมอบอยเลยนะครับ หาเวลาและโอกาสนะครับ ไปกราบสักการะพระราหูนะฮะ ที่วัดศรีสะทองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะฮะเพื่อเสริมความรวยนะครับ เสริมความสำเร็จและโชคลาภและวาสนาของคนราศีกุมครับ และอีกหนึ่งสถานที่นะห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ ที่วัดป่าเลไลนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หาโอกาสหาเวลาครับไปไหว้พระพุทธปางป่าเลไลนะครับ เสริมนะฮะเร่งนะครับ โชคเร่งความก้าวหน้านะครับ เร่งความสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะถ้าพอมีเวลานะครับ ก็ไปกราบสักการะครับนะฮะศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับกับข้อมูลการพยากรณ์ดวงชะตาของคนราศีกุมนะฮะหรือผู้มีลัคนาสถิตราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นไงบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆครับ กลับมาพบกันใหม่ครับกับคลิปต่อไป วันนี้ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจะลากันนะครับ ก็ขออธิษฐานนะครับ ขอให้คนราศีกุมที่ฟังอยู่นะฮะ ประสบความสำเร็จก้าวหน้าครับร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หลังจากนี้โดยฉับพลันเลยนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่นะฮะกับคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานของหมอบอยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ